เบิร์ดมาฟังเออ มาฟังได้
เฮ้ย
ฟังนั่น
เมเม
ฮะ
เฮ้ย
เด่น
ไม่ได้หรอกครับ
พี่นาย
ติ๋มเอาขวานอกก็เอา
ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรา
ติ๋ม เอาขวานอกว่า
ตามสองร้อยเลย
เพชรเกษม นะครับในย่านของเพชรเกษมในย่านของฝั่งธน วันนี้เรามาไลฟ์สดนะครับ
ตามสามร้อย
มาเป็นครั้งแรกครับ
ก็อย่าสั่นกล้องเลย
สัญญาณเสียงชัดไม่ส่งมาด้วย วันนี้ เรา สวัสดีไปยังบรรดาแฟนเพจทุกท่านเลย นะครับ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คู่นี้ก็น่าชมนะครับ เป็นการเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับเดี่ยวฟรีสไตล์ ตี๋มอสยามนะครับกับเจ้าเบิร์ดชลบุรีนะครับ มาเจอกันที่สนาม เพชรเกษมซอยสิบนะครับชิงเงินรางวัล หกพัน บาทนะครับคู่นี้น่าชมมากนะฮะ ขณะที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ
แข่งขันเสร็จเมื่อกี้ก็โปรเบน้ำลายครับ
ก็มาลุ้นกันนะครับว่าตี๋มอสยามวันนี้ ล่าสุดนี้ คือวันนี้เห็นว่าเหลี่ยมใสมากนะครับมานั่งรอเบิร์ดชลบุรีนะฮะเจ้าตี๋มอสยามวันนี้ใส่เสื้อ เค บี พี ครับ เค บี พี
น่าจะรู้จักสนามนี้กันดี
นะครับ เบิร์ดชลบุรีนี้ถนัดในเหลี่ยมฟรีอยู่แล้วนะครับลูกเสิร์ฟหลักๆของเจ้าเบิร์ดก็ topspin นะฮะ นะครับส่วนตี๋มอสยามนี้ถนัดหลังเท้านะครับ
อย่างต่อเนื่อง
ครับ
เจ้าหนุ่มอัศมาศบ้านเมืองกับแอดมินครับ เจ้าหนุ่มอัศมาศคนนี้เดี่ยวแปรข้ามฟรีครับนะฮะ นี่ฮะเดี่ยวแปรข้ามฟรีชนะเจ้าแมมบ้ามาหมาดๆครับ ที่สนาม สาธุประดิษฐ์ซอยสามสิบสี่นะครับ
ครับทักทายทุกท่านนะครับท่านไหนที่เข้ามาทักทายแฟนเพจนะครับ
สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดไหม
เบิร์ดลูกแตกพี่เบิร์ดลูกแตก
แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
พี่ พี่ยังว่าน่ะพี่ยังว่าซื้อยังแล้วปะซื้อยังเนี่ยซื้อซื้อซื้อ ซื้อยังเนี่ย จำซื้อแล้วไปฮะ เสือดำเสือดำเสือดำ ตาตาหนู ตาหนู
คู่ดาร์บี้แมตช์ของวันนี้ นะ เจอกันเป็นครั้งแรกครับ
ครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับเจ้าเบิร์ดได้เสิร์ฟนะครับ ลูกนี้ออกนะครับชัดเจนนะครับ
แต้ม
พี่หนู ยืม power bank แน่ครูเดียวเนี่ย สิลงไปจัดหรอกยืม power bank ไทยในครูเดียวเนี่ย นะครับ ยกขึ้นมาเจ้าเบิร์ดชลบุรีครับนี่ครับ โอ้จังหวะนี้ครับ มามาพี่โนครูเดียวขอขอ
เดี๋ยวแปรข้ามฟรีก็ถือว่า คู่ที่สูสีนะ
รู้แล้วรู้แล้วเอาเอามามานี่
สวัสดีคุณสาคร
รู้แล้วรู้แล้วขีดเดียวก็เอานิดนิดนิดเดียวมันมันสิเกมเหรอ เห็นมั้ยน่ะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมว่ามันไม่ได้หรอกมันเหลืออยู่ขีดเดียวเองที่เบิดหรอก
ลองดูลองดู
แต้มอยู่ที่
เริ่มต้นนะครับหนึ่งต่อศูนย์ เบิร์ดชลบุรีเสิร์ฟมาติ๋.ม.สยามครับ โอ้โหล้นเกี่ยวครับยกขึ้นมาโอ้ยลูกนี้เกี่ยวได้อย่างดีนะครับ
เจ้าเบิร์ดนี่ก็ถือว่าดีนะ
เอฟ ซี เจ้าบ้านนะครับก็ลุ้นนะครับอุตส่าห์เกี่ยวได้แล้วเมื่อสักครู่นะครับ
ก็เจอเจอกับสติ๊กน้อยพระรามสองครับที่เพชรเกษม
ครับติ๋.ม.สยามนี่ถ้าย้อนไปเมื่อหลายปีที่แล้วนี่ถือว่าฮอตนะครับในเหลี่ยมนี้ฮะ หลังมันนี้ก็โรยไปตามสภาพนะฮะ ออกนะครับชัดเจนนะครับลูกนี้ฮะ
เกมเสิร์ฟของเจ้าตัวก็ถือว่าใช้ได้
ไว้หมานเสือมึงกินน้ำขวดนึงมาหน่อย
ครับ สกอร์ครับตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์ครับ
แต้มอยู่ที่หนึ่ง
โอ้ชัดเจนฮะ คล้ายๆกับฝานแตงนะครับแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับ ตีนึกว่าจะปั่นมาหน้าซ้ายแทงซ้ายนะฮะ
แต้มห่างกันที่สองแต้มครับ
โอ้ลูกนี้ฝานนะครับปีศาจ ปีศาจ
เริ่มเปิดเกมแล้วครับ
ปีศาจน่าจะสนใจเหลี่ยมฟรีด้วยหรือเปล่านะปีศาจกับเจ้าเบิร์ดชลบุรีครับ เหลี่ยมแปรนี้ ก็น่าจะเป็นรองอยู่นะครับเหลี่ยมแปรครับ โอ้ไม่ข้ามนะครับเจ้าตีจะวัดหลังเท้าครับ
การเคลื่อนที่ของเขาก็ค่อนข้างที่จะลงตัว
เสือไม่เกินที่สองนะครับเสือไม่เกินที่สองครับ
จังหวะนี้เสิร์ฟมาอู้นะครับ topspin นะครับไม่ข้ามครับ
ที่สนามนี้ครับเจ้าเบิร์ด
สกอร์นะครับศูนย์ต่อสองครับเกมสิบสามไม่มีเดียวนะครับเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับ ฝานมาแล้วนะครับนี่ครับ ฝานแตงเหมือนกันนะครับลูกนี้ ติ๋.ม.สยามนะ เขาถนัดในเหลี่ยมฟรีนะครับเจ้าตีนะครับ หนึ่งต่อสองครับ ลูกเสิร์ฟ ก้าวเข้าไปอย่างไงครับ ปูวัดหัวเน็ตนะครับข้ามออกนะ ทายเจ้าดิดคาแคร์นะครับฝั่งนู้นก็ทีมงานจากภาคตะวันออกนะครับ เบิร์ดชลบุรีครับ
เก็บอยู่แล้วก็หลากหลายคนครับ
หน้าซ้ายกระโดดรับครับ ลากขึ้นมาตียังไงครับ เอานะครับ สามต่อหนึ่งเอเหลือเหลือ ตัวเดียวพี่โตสู่โตสู่สู่สู่ได้ปะ คิดคิดว่าลูกเสิร์ฟโตนานาซี
แต้มอยู่ที่
เปิด ทีเดียว โดนเกี่ยวเลยใครนะ ฟังนนไม่มีอะไร
การตัดสินใจของเจ้าติ๋.ม.สยาม
เอา เดียวเสิร์ฟฟรีเขาแพ้บอกกี่เตีย ก็เสิร์ฟเง่าเสิร์ฟเสิร์ฟเง่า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 ไม่เสือเนาะ นะครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับที่ติดตามทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel นะครับ
เสือใส่ทุกคนเลย
หนึ่งต่อสามครับ
เสือสีแล้วคอยลง เติมใต้หมดเลย
หลังเท้าอีกแล้วครับโดนเกี่ยวครับ ยกขึ้นมาเบิร์ดชลบุรีครับโดนเกี่ยวนะครับติ๋.ม.สยามเอาไงครับ
เคลื่อนที่
นี่ครับสองต่อสามครับ
ถือว่าลงตัวนะในการเคลื่อนที่ของเจ้าตี
สวัสดีครับทักทายนะฮะต้นพม่านะครับรีบมาเลยนะครับคนเพิ่งเข้าสนามเพชรเกษมซอยสิบนะครับแยกท่าพระนะครับ วันนี้หนึ่งประไทยก็อยู่นี่ละปีศาจแต่ก็โปเมพระรามสองอยู่นี่หมดนะครับ อาร์ตบางใหญ่นะครับก็อยู่ที่นี่นะครับ นานๆจะได้ชมแต่ก็เหลี่ยมเซลฟี่ตายหายากนะครับเดี๋ยวฟรีครับ
แต้ม ต่อสามครับ อีกหนึ่งแต้ม อยู่ที่เกมกดดันเกมเสิร์ฟแล้วครับ
สองต่อสามครับ สองต่อสาม ออกนะครับเจ้าตีนะครับส่งเสียงดังนะฮะนึกว่าลูก
พยายามที่จะกดดันครับด้วยเกมเสิร์ฟ
พงพัดพงพัดไม่ต้องไหวนะพงพัดพงพัดไม่ต้องไหวนะ
ใช้ได้ครับเกมเสิร์ฟ สามสองครับ
สายมาแล้วนะครับนี่ครับบอกแล้วครับว่า
โอ้โหเจ้าตัว ก็ถือว่าใช้ได้ครับเกมเสิร์ฟครับ ฝั่งซ้ายสุดครับ
นะครับ เอฟ ซี ติ๋.ม.สยามนะสี่ต่อสองครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่
ลูกเสิร์ฟท็อป
ครับที่ให้พื้นที่
นะสายอีกแล้วครับตีครับดิ้นครับเนาครับห้าต่อสองครับ สองแต้มรวดนะครับ
กดดันเกมเสิร์ฟได้ดีนะฮะ
เฮียเบี้ยเฮียเลย
เกมเสิร์ฟ ของเจ้าเบิร์ดชลบุรีวันนี้
พงพัดซ้ายซ้าย
ห่างกันที่สามแต้มครับห้าต่อ
ตัดหน้าขวาอีกแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นมาเอาดิ้นนะครับนี่ครับลูกเสิร์ฟครับ
บอกแล้วปกติเสิร์ฟเรียกคนนี้เยอะ
เหลี่ยมที่เขาถนัดนะครับเจ้าเบิร์ดชลบุรีฮะ
เจ้าเบิร์ดคนนี้
ฉายาเก่านี่คือ เบิร์ดอมตะ ชลบุรีนะฮะ
เรื่อง
นะครับ
ต้องยกเครดิตให้เจ้าตัวเลยเรื่องเกมเสิร์ฟครับ
ต้องยอมรับนะครับลูกเสิร์ฟนี้ เหลี่ยมเยอะนะครับ
ได้ครับเกมเสิร์ฟเจ้าเบิร์ดชลบุรีคนนี้
เดี๋ยวผมจะได้ ถ่ายรูปนะครับ
แต้มอยู่ที่หกต่อสอง
สายอีกแล้วครับนี่ครับ
โอ้จังหวะนี้
เจ็ดต่อสองนะครับ ถ้าติ๋.ม.สยามแพ้นะครับน่าจะส่งอาร์ตลงไปแล้วครับอาร์ตบางใหญ่ก็มารอคิวอยู่ฮะ
จะ จะรับยังไงล่ะครับในเมื่อเกมเสิร์ฟ เจ้าเบิร์ดชลบุรีนี่ present ได้ดีเหลือเกิน
สวัสดีน้องฟอร์มนะครับ
แต้มอยู่ที่เจ็ดสองครับ
หน้าขวาไปอีกแล้วครับ
เอาเลยฮะ
ดิ้นอีกแล้วครับ
แปไปครับ
มาครับโอกาสนี้
โอกาสมาหรือเปล่าครับลูกนี้
ของเจ้าเบิร์ดกระทืบแน่นอนครับฟาวครับโอ้ลูกนี้ฮะ สองต่อเจ็ดนะครับ
ห้าตกแล้วลุงนี่
ไม่ได้แต้มนะเสียดายครับ
โอ้สวัสดีคุณโชคชัยบวศิริอีกครั้งหนึ่งเลยครับ
สองต่อเจ็ดครับ
แต้มสองต่อเจ็ดครับ
ง่ายไปครับลูกนี้ลากขึ้นมา นี่ครับ
เปิดด้วยซ้ายดูจังหวะได้ดีมาก โดยเฉพาะ เกมทางของเจ้าเบิร์ดชลบุรีครับถือว่ามีความนิ่ง เจ้าตัวถือว่ามีความนิ่งเลยนะ โดยเฉพาะเกมเสิร์ฟครับ
เจ็ดต่อสองนะครับทิ้งห่างครับหน้าซ้ายอีกแล้วครับนี่ครับ
นี่แหละครับ
ผมบอกนะว่ามีดีนะครับเบิร์ดชลบุรีครับในเหลี่ยมฟรีตายครับ
ได้ เลยครับ กดดันได้ดีเหลือเกินครับ
กำลังนี้แข็งแรงกว่าติ๋.ม.สยามนะครับ
แต้มอยู่ที่แปดต่อสอง
นำอาสาอีกแล้วครับนี่ครับ
ซ้ายอีกแล้ว
มาสี่ห้าเม็ดลวดนะครับ
ก็แบบนี้ใช่ไหม
ตียังไงครับ โอ้กับแข็งแรงจริงๆครับ
ดีคุณสมพรด้วยนะครับ
คนละเวทเลยครับตอนนี้ครับหมัดหน้าขวาอีกแล้วครับเอา
แต้ม ห่างเยอะครับ
ยกขึ้นมา
นี่ฮะ
โอ้นะครับ
อีกสักครู่นะฮะใครที่เป็น เอฟ ซี ของ ปีศาจ
อ่าต้องเชื่อนะครับโรงเรียนกีฬากาฬสินธุ์เนี่ย
ปีศาจยังอยู่ตรงนี้นะครับ
พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่
เมเม
แต้มตอนนี้อยู่
เอฟซีมึงเนี่ยนี่
ว่าไงว่าคิดง่ายๆก็คิดมั่วเนี่ย
กาฬสินธุ์เอาไม่เชื่อตอนที่เมย์ที่เมย์ไปไปเรียนโรงเรียนกีฬากาฬสินธุ์พอดีจังหวะที่เขาปิดปิด
นั่นกินเบียร์กันวันนั้นผมจะคิดว่าผมโม้ให้เพื่อนฟังเองไม่
เขา
แม่นยำและ
ไม่ไม่
จังหวะอยู่ที่
เขาปิดโรงเรียนกีฬาตอนที่เมย์เป็นเมย์นี่เป็นรุ่นสุดท้าย
ว่ายังว่าครับ ประมาทไม่ได้ครับเจ้าเบิร์ด
แอม
นี่ฮะ
โอ้ไปแล้วครับ สู้ไม่ได้ครับ คนละเชิงเลยครับแต่เป็นไก่นี่ก็น่าจะ
เก็บเก็บอะไรวะ
ออกไปแล้วครับนะซ้ายอีกแล้วครับ
แล้วครับ
ลูกนี้ออกชัดเจนครับออกครับออกออกออกจะมาออกวัวโอ้ยตะก้อเย็ดเค
เจ้าเบิร์ด ถือว่ากดดันได้ดีและ present ได้ดีเลย
ลูกเสิร์ฟดีครับ ปีศาจตะก้ออยากชิมไหมครับ
นิดนิดเนี่ย แต้มอยู่ที่สองต่อสิบครับ
ให้พโยลงไปให้โยลงไปโยนมัน
ก็ต้องกลับ
หน้าซ้ายครับโอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับ
อ้าวเสือไปใต้เมื่อไหร่ ถ้าตีเสือยิงซ้ายงั้นนะอ๋อทีมชาติเราไปไหนหรอก เขาเสือไปได้แบบนี้นี่
ที่จะกลับมาครับ ให้กำลังใจทั้งสองทีมครับ
ลบกล่องมาเนี่ยดา ดาลบกล่องมาเนี่ย
ก็ Official โดยครับ ร้อยจุดเป็นผู้บรรยาย
ครับนะครับ
ก็ถือว่าวันนี้
สาม
มึงด่ามึงมีเมียเลย
มาครั้งแรกครับได้ไลฟ์สด
สามต่อสิบนะครับ
มึงก็ยังรีบมีเมียเลย
ขาดเลยนะครับตัวนี้ ตีมอสยามต้องมาลุ้นนะครับว่าจะได้กี่แต้มนะครับเอางี้ดีกว่าครับ
ลงตัวครับเกมเสิร์ฟของเจ้าตี กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการไลฟ์สด
ถ้าพี่เสือไม่ได้แต่ไม่เดี๋ยวแปะเลย
นะครับตอนนี้เบิร์ดชลบุรีใกล้ขึ้นแท่นแล้วนะครับ
เรื่องแบบเงิน สิบต่อสามครับ
มาลุ้นนะฝานแตงหรือไม่นะฮะหรือจะแทงหน้าซ้ายนะครับ
นะครับ
ซ้ายแน่นอนไม่มีเหลือ
เส้นใหญ่
หน้ามานะซ้ายอีกแล้วนะครับซื้อขาซ้ายเอาโดนแล้วครับ
เบิร์ดครับ
ง่ายๆครับ
จัง
นี่ครับ
โอ้โห
สิบเอ็ดต่อสามนะครับ
ต้องบอกว่าสุดยอด
สู้ไม่ได้ครับ
ซ้ายของเจ้าเบิร์ด
ลงมัด
ลูกแข็งแรงของเจ้าเบิร์ดชลบุรีครับ
มีความนิ่งนะ นิ่งมากเลย
หน่วยก้านนี่ถ้าเป็นมวยนี่ก็ต่อน้ำหนักนะครับตีมาสยามนะครับ
สิบเอ็ดต่อสามครับห่างเยอะ
ตัดโอ้ลูกนี้ ใครว่างๆก็เรียนเชิญนะครับเพชรเกษมซอยสิบนะครับ ทุกวันนะครับแต่ว่าวันอาทิตย์นี้ก็จะมาประมาณเตะประมาณบ่ายสามนะครับถึงสี่ห้าทุ่มนะครับ ไปแล้วครับตีหมดแรงแล้วครับ
คุณดำพิจิตร
ยื้อไปก็
ถามอยู่ใน
ไม่ไหวนะฮะแลบลิ้นแล้วครับตี
เราเป็นแอดมินนะครับไม่บอกซอยแล้วกัน ก็ต้องขออนุญาต สงวนสิทธิ์
สิบต่อสามสิบเอ็ดต่อสามครับหน้าซ้ายอีกแล้วครับ ติ๋.ม.สยาม นี่ครับ ฮะ ก็มันติดโควิดเลยเนี่ย เอาตำรวจเออเขาขับรถมาสิมาหลับมันมันก็ไปหาบ่พอแน่นอน เอาอ๋อจะบอกดิเนี่ยหาบ่พอแน่นอน เมื่อนั้นก็ไปพออยู่อีสังเอพุทธบูชาไอ้จู่ๆก็ไปฝนตกก็ไปเอา
แต้มอยู่ที่
ไอ้ไอ้เนี่ยนะไอ้หนึ่งไอ้ไอ้เหลือ เหลือ
กับเอาแล้วครับ
เหลือไอ้ไอ้หนึ่งประทายทำเป็นกลัวโควิดนะพอตื่นเช้ามารู้ไหมไปโผล่อยู่สมุทรสาคร
ดีเหลือเกินครับเกมเสิร์ฟ ก็ต้องรีบทำครับนะฮะก็ต้องรีบกลับมากับจังหวะของเจ้าตีมอสยาม
เพื่อนนะ ที่จริงไปพุทธบูชาที่นี่ก็ให้เขาเตะกับคุณเถอะ
ต้องบอกว่า
เขาก็รู้จักคุณ
มีความคิดมากเลย นาวัดนาเวียงครับอยู่ที่ความลงตัว ในด้านเกมเสิร์ฟนะ
บอกเขาว่าราคาซ้อมซ้อมซ้อมให้เขาหน่อยบางเงี้ย
ทีอินเตอร์ซ้อยด้วยนะครับเอฟ
พันหนึ่ง
ซี เอฟ เอ็ม
ไม่ต้องเจ็บคุงเจ็บคิงหรอก
โอ้โหเมื่อวานผมไปตีสแกงงามตัวเขาสองหนึ่งสาม
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ
ต่อสิบเอ็ดครับ
เสิร์ฟติ๋.ม.สยาม หลังเท้านะครับนี่ครับ
ให้เลยครับ
ห้าต่อสิบเอ็ด
พงพัดพงพัดมันต้องไอ้มันต้องไอ้
ก็ต้องวัดครับ ทุกความลงตัวก็อยู่ที่ลูกเสิร์ฟเลยครับ เป็นจุดพรีเซนต์ครับ
นะครับ เอฟ ซี ฝั่งของเจ้าบ้านอยู่ฝั่งนี้ฮะ ก็เบาๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากันนะครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับ
แต้มอยู่ที่ห้า
ตีต้องวัดอย่างเดียวครับไม่มีไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้วครับเพราะว่าแต้ม
ลูกนี้ครับ
ไม่หลงครับเบอร์ชลบุรีนะครับดูนี่ครับ ถ้าเดินเข้ามานี่ก็เดินเข้ามาเพี้ยมพร่ำก็ไม่ได้ครับ หัวนมขาดนะครับ อันตรายนะลูกทำของเบิร์ดชลบุรีครับ
ชลบุรีนี่มีความนิ่งครับ
อาวุธหลักเขียวครับ
เกมอะไรนี่
วันนี้คุณไปยังเจ้าของพื้นที่ครับ ที่ให้พื้นที่ในการไลฟ์สด เพจตะกร้อออฟฟิเชียลฝากกดติดตามด้วย
เซอร์ฟรีเกมสิบห้าครับนะครับ
สิบห้าแต้มนะครับกับเส้นใจที่กำหนดไว้ขอโทษด้วยนะ สิบห้าแต้มครับ
สายโอ้ยจังหวะเดินก้าวเข้ามาเราจะแทงหน้าซ้ายของ
นี้เราเสิร์ฟ
จิ้มซ้ายของติ๋.ม.สยามนะฮะ
เกมน้อยแล้วจุดเจ็ดคูณใหญ่เกมครับเป็นคู่ของเจ้าเบิร์ดชลบุรีเจอเจอกันกับจอมเก๋ามากประสบการณ์อีกคนหนึ่ง
ต้องเดินนะครับเจ้าตีเจ้าตีต้องวัดลูกเสิร์ฟนะครับเพราะว่าแต้มตามไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้วนะครับ
ไม่เข้าเส้นสอง
โดนเบิร์ดชลบุรีครับ ลากขึ้นมานี่ครับ
เกม
ลูกแข็งแรงครับ
เล่นง่ายๆเกมแรกก็ถูก
สิบเอ็ดต่อห้าครับ สายตีมอย้ำเริ่มด็อกล็อกอยู่แล้วเอา กำลังจะบอกว่าปาดสามมิตินะครับโอ้โหเจือดออกทะเลครับ
เลย
จังหวะนี้ครับ
เจ้าตัว พยายามที่จะเน้นให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเลยครับ
ระแวงซ้ายแล้วนอกขวา
ชัดเจนนะครับคืออยู่ที่กำลังนะครับลูกปาดของตีนะฮะ ลูกเมื่อสักครู่นี้กดไม่ลงแล้วครับนะครับแรงไม่ถึงครับ
ไอ้ไอ้
มาครับ
ลูกนี้ครับ
โยกขึ้นมานี่ครับถ้าใกล้เอาโดนเกี่ยวอืมนะครับ
ขอบคุณในการแชร์ข้อมูลท่าน เอเอด้วยนะครับ นี่คือลมปลายนะครับ
ครับตอนนี้เท่าไหร่ครับแต้มห้าต่อสิบเอ็ด ห้าสิบสองแล้วครับเกมสิบห้านะครับ
แต้มอยู่ที่ห้าต่อ
วัดเซอร์ฟรีตายนะครับก็ เปิดเข่าครับยกขึ้นมาพงสายแน่นอนครับนี่ครับ
ลูกนี้ครับ
บอกเลยนะครับว่า
ก็ต้องบอกว่ายก
ไม่ง่ายนะครับ
ตัวเลยครับเปิด
หนึ่งประทายนี่ยืนดูอยู่นะครับว่าอยากชิมเบิร์ดชลบุรีครับ ให้เจียมให้หน่อยนะเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าจะได้เจอหนึ่งประทายหรือเปล่านะครับ ขวาอีกแล้วนะครับนี่ครับมาซ้ายมาขวานะ
อีกแล้วครับ
ถามว่าหลงลูกเสือไหมไม่หลงนะครับแต่กำลังนี่แหละครับ ตีนะครับ
สไตล์ของเจ้าเบิร์ด
ถ้ามวยนี่เปรียบเป็นมวยนี่ก็คือ ต่อน้ำหนักนะครับ น้ำหนักหน่วยก้านคนละอย่างกันเลยครับ มาหน้าซ้ายอีกแล้วครับ
มินนี่ไม่รู้จะวิ่งไปไหน
รับแต่ทีดิ้นนะครับไม่รู้ไม่
เนี่ย
โดนแล้วครับ
ขึ้นมาง่ายๆ
ครับพงสายโอ้ยจังหวะนี้ครับ
สินใจผิดพลาดอีกแล้ว
เน็กบ้านแหลมสวัสดีครับน้องเน็กครับ
ตัดสินใจผิดพลาด
เห็นเน็กชุมแพไหมครับ เน็กน่าจะกลัวเทพโยนะฮะและไม่กล้าเข้าสนามนะครับเน็กชุมแพเพราะว่าไม่มีพื้นนะครับ รู้ๆกันอยู่ล่าสุดนี้ไปเสียพุทธบูชาประมาณ แปดพัน นะฮะมาแล้วครับเบิร์ดชลบุรี ลากขึ้นมาสะบัดยองนี่ครับ แข็งแรงครับเบิร์ดนะครับ เมพระรามสองก็อยู่นี่แหละครับไม่ได้ไปไหนหรอก
ตอนนี้อยู่ที่
ว่าแต่ละสนามนี่ก็บวกบวกบวกไม่มีลบนะ
สิบสามต่อห้า
หน้าขวาอีกแล้วครับจิ้มมาครับลกขึ้นมาต้องเตะนะครับนี่ครับตีครับ
เอาเลยครับ เจ้าตัวหมุนตัวกันนิดนึง
ตีมอสยามนี้ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณห้าปีเนี่ยโอ้โหกำลังสดเรียนจบใหม่ๆนะ กำลัง
แต้มอยู่
เหล้าบุหรี่นี่ไม่ใกล้นะ เหลื่อมฟรีตายนี่รับยากมากนะครับ
ก็ต้องกลับ
ลองแค่วิทย์ปืนใหญ่นิดๆนะฮะทุกวันนี้ไปสนามไหนใครก็เตะให้นะครับนี่ครับ
วัดขอสายสุดหน่อยสายสุดหน่อยสายสุด
แต้มอยู่ที่สามสิบ
ไม่ข้ามนะครับลูกนี้
ถือว่าลงตัวเลยนะเกม
เจอ ถ้าเดี่ยวฟรีกับปีถ้าถ้าเดี่ยวฟรีกับปีศาจสูสีเลยนี่
ถ้าข้ามมาก็ถือว่า ไม่รู้จะมีมุกลับหรือเปล่าฮะ คือน้ำหนักและทิศทางได้ดีเหลือเกิน ซ้ายสุดนี่ถือว่ามีความเร็วนะ
ลูกฝานแตงนะฮะ
จังหวะทิศทางของตะกร้อนี่ถือว่าไวมาก
ให้เจอปีศาจเหลือเกินนะครับเบิร์ดชลบุรีนะ เหลี่ยมฟรีนี่ปีศาจนางลูกเสิร์ฟหลากหลายกว่าติ๋.ม.สยามนะตีนี่ก็จะเน้นหลังเท้าวัดนะฮะแล้วก็ไม่ข้ามแล้วล่ะเป็นส่วนใหญ่ครับ นะฮะลูกนี้ข้ามไปก็ตรงตัวครับ ยกขึ้นมา
สามบ้านบ้านด้วยนะครับ
เอา เกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมาปาดเอาหัวนมครับ
แชร์และกด subscribe กันได้ครับใครที่ติดตามบนช่อง YouTube
จับหกต่อสิบสอง ก็มาลุ้นนะครับว่าติ๋.ม.สยามจะยื้อได้นานแค่ไหนฮะ ก็เป็นฝ่ายตามอยู่เรื่อยนะครับตั้งแต่ต้นเกมนะยังไม่เคยขึ้นนำเลยครับ
สามหมอ สามสิบสาม สิบสามต่อหกมันหมอ
นะครับ
สามต่อหกแล้วตามไปเจ็ดแต้ม
สวัสดีโจกเนตอาร์ตเจ็ดดีไซน์นะครับเสียโจเลยล่ะ
ครับหกต่อสิบสามครับ นั่งนิ่งๆหน่อยน้องอย่าไป ไปทุกสนามมึงเอ้ยมึงอะเยอะ
ขวาสุดเบิร์ด
แล้ว
โอ้ยอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นอย่างนั้น
เอาเลยครับ
โดนเกี่ยวแล้วครับยกขึ้นมา
สยามช่วยได้หรือไม่
ครึ่งรอบนี่ครับ
เฮ้ย
เอาโดนยังอยู่ครับยังไม่ตายครับ
โอ้โห
โดนเกี่ยวเหมือนกันครับ
ครับ
ติ๋.ม.สยามต้องเตะแล้วครับนี่ครับ
โอ้จังหวะนี้
โอ้ลงไปนอนกองกับพื้นเลยครับ
หาเบียร์
ก็ต้องยอมในการ
ไม่มีไหม
สั่งซื้อเบียร์
สู้ของ
ไม่มี
เจ้าติ๋.ม.
สองป๋อง
สยามนะครับ
เดี๋ยวจะไปซื้อจะให้
ของเขา ไม่ได้ไม่ได้
ก็จะซื้อให้กินคนละกระป๋อง
ดีเหลือเกินครับโดยเฉพาะเกมเสิร์ฟ ก็ต้องกลับมาครับกับฟอร์มของเจ้าติ๋มต้อง
ไปซื้อกระป๋องนึงก็จะซื้อให้
ไปบุหรี่มันมาเข้าจมูกกูนี่ไหม
เพราะว่าเกมรับของเจ้าเบิร์ดชลบุรีนี่มีความสดอยู่แล้วนะครับ
นะครับตีไปขอเวลานอกไปอ้วกอยู่นะครับ
แต่ก็เก็บ
ติ๋.ม. สยาม ตีบอกว่าเหลี่ยมใสไม่กลัวเบิร์ดนะครับมารอตั้งแต่สี่โมงเย็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดกำลังใจ
นะครับ
มันสี่โมงเย็นมันก็จะบ่ายสาม
ว่าเป็นคู่แรกเลยนะครับ
ก็เบิร์ดก็มาตามนัดนะครับนี่ครับ กำลังตีไม่ถึงครับผมบอกเลยครับไม่ถึงครับ เจ็ดต่อสิบสามตีต้องวัดลูกเสิร์ฟอย่างเดียวครับเพราะว่าไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้วครับแต้มตามตั้งแต่ต้นเกมเลย อาฉีดไปแล้วห้าร้อยนะ
ที่เจ็ด
สีบัญชีครับ
นะครับ
เอา หมดแรงแล้วครับ สวัสดีนะครับบางพีนะครับทักทาย บังสุลินนะฮะกดแชร์ด้วยนะครับพี่บังครับ คลิปของ
เข้าไปใน
ติ๊กสเปิร์มเดี่ยวนะฮะไม่ไม่ได้ลง YouTube แล้วนะครับเนื่องจากว่าไม่ต่อเนื่องครับ ออกชัดเจนครับ
สนาม อยู่ในย่านของฝั่งธนนะครับในย่านของ
เบิร์ดยอดนาที
ก็มาศึกษากันในพื้นที่ ใกล้เคียงเลยนะกันนะครับว่ามีซอยไหนนะครับ
ขอบคุณนะครับที่กดแชร์นะครับ นะครับตอนนี้สกอร์เจ็ดต่อสิบสามนะครับ เน็กชุมแพยังไม่มาเหรอครับไม่มาสนามอ่ะ ถ้ากลัวก็นอนอยู่บ้านนะครับไม่ว่ากันนะ
เจ้าตีมอสยาม
เจ็ดต่อสิบสามครับ
แต้มอยู่ที่เจ็ด ต่อ สิบสาม อืมลูกนี้เอาแล้วครับ
โอ้โห แปดต่อสิบสามนะครับ
เสิร์ฟมาแล้วนะครับ คอลเลกชันเริ่มมาแล้วครับ
แปดต่อสิบสามนะครับนี่ครับ ขอบางพีว่าชนะยืนนะครับจะขอถ่ายรูปนะครับ ก็ยินดีนะครับยินดี ให้ถ่ายรูปนะฮะว่าเขาบางพี เวทไม่ใหญ่นะฮะก็ต้องมีไอดอลนะครับอยากมีไอดอลเป็นของตัวเองครับ โอ้ยข้ามบ้างไม่ข้ามบ้างก็ตายเลยแต่ก็
เกมกดดันในครั้งนี้มาอยู่ที่ฝั่งของเจ้าเบิร์ดชลบุรีบ้าง เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
สิบสามแปด
พงพัดพงพัดขอลูกหยอดนะครับพงพัดขอลูกหยอดหน่อย
ขอบคุณน้องลายครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
พงพัดขอลูกหยอดนะครับ
แต้มอยู่ที่สิบสามต่อแปดครับ สายสุดอีกครั้งหนึ่ง
สายนะครับ โยกขึ้นมาจังหวะนี้เอาโดนเกี่ยวครับ เบอร์ชลบุรี
ตัดสินใจตรงนี้
ดีครับโอ้โห สิบสี่ต่อแปดนะครับนี่ครับเกี่ยวหลังเท้าอย่าพระเอกเลยครับ
แฟนคลับ เอฟ ซี ที่อยู่ฝากฝั่งของเจ้าบ้านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สองดอกสองดอกไปสี่แต้มไปตรงนี้
เบิร์ด
มีพระรามสองบนแล้วนะครับ
สินใจข้ามด้วยฝ่าเท้าจังหวะสุดท้าย
ตีเสิร์ฟเส้นสี่นะครับให้ไปเลยครับเส้นห้าเส้นหกนะครับ ก็เนื่องจากว่ากำลังไม่ถึงนะครับเส้นหลังนะครับอนุญาตให้เดินเส้นสี่ครับตีมหายามครับ
แต้มอยู่ที่สิบสี่แปดครับแป๊บเดียวครับ
ไปแล้วครับนี่ครับปิดเกมครับ ชัดเจนนะครับนี่ครับ
เจ้าเบิร์ดชลบุรี ชนะด้วยสกอร์
โอ้ยอมครับต้องยอมครับ
ห่างกันที่เจ็ดแต้ม
นี่ครับต้องยอมครับ
คู่นี้
ไม่ยอมได้ไงอ่ะเสิร์ฟ ทีเอสอ่ะ
มอสยามนะฮะขอบคุณครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมขอตัดคลิปตัวนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ